สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงงานไหว้ครูนะครับของลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับผม วันนี้นะครับก็ ช่วงเช้านะครับผม ช่วงเช้านะครับก็เป็นพิธีครอบเศียร นะครับ เศียรครูนะครับเศียรพ่อแก่นะครับผม ซึ่ง แมงกะบี้เข้าไปดูนะครับ ก็ยังโชคดีที่ทาง ช่องยิ้มใหญ่เขาไลฟ์สด ให้ชม ไม่ใช่กลุ่มปิดนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ยังไลฟ์สดให้ชมในเพจนะครับที่ดูได้ฟรีอยู่ นะครับผมคิดว่างานไหว้ครูครอบเศียร เขาคงจะเป็นกลุ่มปิดทั้งหมดนะครับไม่งั้นแล้วก็เราก็ไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นไม่มีทางได้เห็นนอกจากคนที่ ซื้อกลุ่มปิดเท่านั้นที่จะได้เห็นนะครับ ก็นะครับผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผม ก็ศิลปินลิเกนะครับคณะรุ่งฟ้านำโดยแนทรุ่งฟ้านุกฤษดานะครับ ออยติชดาเติ้ลโนออนแล้วก็หลายๆท่านที่อยู่ใน ลิเกนะครับบ้านบารมีนะครับ และน้องนุ่นเนตรชนกนะครับและครอบครัวเพชรวิเชียรก็มี พี่ต้อมนะครับแล้วก็คุณพ่อสอนรัก ก็ได้เข้าร่วมพิธีครอบเศียร ครูในครั้งนี้ด้วยเนาะนะครับก็ร่วมสาธุโมทนานะครับในครั้งนี้ด้วยเนาะนะครับ ก็คืองานไหว้ครูก็จะจัดขึ้นปีละ1ครั้งนะครับ เศียรพ่อแก่ก็เป็นที่ เคารพบูชานะครับก็คือเรานับถือพ่อแก่ นะครับ เป็นลิเกก็คือเป็นลูกของพ่อแก่นะครับ ก็การครอบเศียรครูเนี่ยก็มีอยู่หลายแขนง นะครับ อย่างแมกกาบี้เองเนี่ยแมกกาบี้เองก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ครูศักยันต์ นะครับแมกกาบี้ก็จะเป็นศิษย์ของอาจารย์ศักยันต์ ก็จะมีการครอบเศียรเหมือนกันนะครับแต่ว่า พิธีมันอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่การครอบเศียรเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ทางลิเกเนี่ยเวลาครอบเศียรแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้มีอาการอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นของ ศักยันต์เนี่ยก็จะมีการของขึ้นนะครับ ก็จะมีอาการของขึ้นนะครับเพราะว่า ศักดิ์สิทธิ์เลขยันต์มันจะมีอักขระมีตัวคาถามีของอยู่ในตัวนะครับ ก็ คือ แมงกะบี้ไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปคือผมก็พอดีผมไม่สบายพอดีก็เลยได้มาพัก รักษาตัวที่บ้านตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับ ก็ได้มาทำคลิปเล่าข่าวนะครับให้กับ FC ได้รับฟังกันนะครับผม เราไม่ได้ไปถ่ายหน้างานเราก็มีคลิปเล่าข่าวของเรา ถ่ายคลิปประจำวันของเรานะครับที่เราทำอะไรอยู่นะครับ มีอะไรเราก็ไปหาถ่ายมานะครับ ก็คืนนี้นะครับ รอรับชมลิเกเรื่องใหม่ได้เลยนะครับ เรื่องโกมินนะครับผม ก็มี ศิลปินรับเชิญนะครับนางเอกดวงเก้าลูกพ่อแก่ แจ็คนำชัยนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันทั้งสองท่านนะครับ ส่วนตีชัยนรงค์นะครับมาแค่ร้องเพลงเท่านั้นคือเมื่อวาน นะครับผม ก็คนที่ซื้อกลุ่มปิดนะครับก็รอชมลิเกเรื่องโกมินได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ดูเหมือนกัน นะครับผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน อาจจะได้เห็นแวบๆในทาง TikTok บ้างนะครับเป็นคลิปสั้นๆ ให้ FC ได้รับชมกันนะครับก็ยังดีเนาะนะครับผม ก็ได้ยินว่าน้องนุ่นนะครับก็ คณะของพ่อน้องนุ่นก็คือสอนรักเพชรวิเชียรเนี่ยก็จะจัด งานไหว้ครูนะครับในปีหน้า นะครับ2568นะครับผม ก็น่าจะเป็นปีแรกนะที่จะได้จัดนะครับผม ก็ยังไม่ได้กำหนดวัน และเดือนนะครับที่ จะจัดแต่ว่าปีนะรู้แล้วว่าปีหน้าจัดแน่นอนแต่คราวนี้ ยังไม่รู้วันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่นะครับก็รอฟังรายละเอียดจากน้องนุ่นนะครับทุกคน นะครับว่า จะจัด ขึ้นที่ไหนนะครับจะจัดขึ้นที่วัดหรือว่า จะจัดสถานที่ไหนก็รอรับฟังข่าวสาร นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีๆเนาะนะครับซึ่ง นานๆจะมีให้เห็นสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เราก็เพิ่งรู้จักลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีมาก็ยังไม่ถึงปีเนาะ นะครับตั้งแต่น้องนุ่นย้ายมาอยู่คณะ ใหม่ที่อยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็ได้เห็นงานไหว้ครูเลยนะครับก็ดีเนาะนะครับ อาจจะตรงจังหวะด้วยนะเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจจะเป็น เดือนประจำปีของคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่จัดงานไหว้ครูนะครับ น้องนุ่นก็เคยมางานไหว้ครูของคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ได้เห็นน้องเนทเนาะน้องเนทประกายเพชรคงจะติดงาน นะครับ ไม่เป็นไรก็ได้เห็นในคณะก็พอละนะครับผม โอกาสหน้าอาจจะได้เห็น นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้างานไหว้ครูของน้องนุ่นเนี่ย อาจ จะได้เห็นน้องเนทประกายเพชรไปนะครับเพราะว่าเขาก็ สนิทกันนะครับรู้จักกันนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะนางเอกดวงเก้าลูกพ่อแก่ก็ได้มาที่งานนะครับ อาจจะได้เห็นอีกครับ เราอาจจะได้เห็นนางเอกดวงเก้าลูกพ่อแก่กับแจ็คนำชัยไปร่วมงาน ไหว้ครูสอนรักเพชรวิเชียรนะครับแต่ว่า แมงกะบี้ไปแน่นอน นะครับของศรรักเพชรวิเชียรนะครับแล้วก็จะได้ ร่วมพิธีนะครับครอบเศียรพ่อแก่ด้วยนะครับแต่ ถ้าแมงกะบี้ไปครอบเศียรแล้ว FC อย่าตกใจนะครับเพราะว่า ผม <laughs> มีของที่สักมาจากข้างหลังนะครับมันก็ต้องขึ้นแสดงอาการอยู่แล้วนะครับนะอาจจะต่างจากคนอื่นหน่อยนะครับ อย่างเป็นศิลปินเนี่ยไม่ได้สักมาก็ไม่เป็นไรแต่ผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สักยันต์อยู่แล้ว ต้องเน้นย้ำนะครับเผื่อบางคนตกใจเอ้าแมงกะบี้เป็นอะไรทำไมของขึ้นอ๋อโอเคเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์สักยันต์เรามี อักขระเลขยันต์อยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือของประทับนั่นแหละนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วน ครูสักยันต์ของแมงกะบี้นะครับก็สำนักบรมครูหลวงปู่ใหญ่นะครับก็อยู่กรุงเทพนะครับอยู่ซอยเพชรเกษม71หนองแขมนะครับ งานประจำปีจะอยู่วันที่1พฤษภาคมนะครับ ก็คือปีหน้า ก็คือเกือบกลางปีนะอยู่เดือนต้นเดือนพฤษภาคมก็คือวันแรงงานแห่งชาติ แมงกะบี้ก็ได้ไปเกือบทุกปี อาจจะไม่ได้ไปทุกปี มันจะมีช่วงโควิดที่ ไม่ได้ไปเพราะว่าเขาไม่ให้จัดงานนะครับประมาณนี้นะช่วงโควิดก็จะหายไป ช่วงก่อนหน้านั้นที่แมงกะบี้เรียนอยู่มหาลัยแมงกะบี้ก็ได้ไปตลอดนะครับ ก็ปีที่แล้วก็ได้ไป นะครับผม ก็ต้องรอดูเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นงานที่ศักดิ์สิทธิ์และมงคลนะครับงานไหว้ครู ไม่ว่าจะเป็นไหว้ครูลิเกไหว้ครูสักยันต์ งานที่เกี่ยวกับไหว้ครูเนี่ยนะครับในการบวงสรวงเป็นวิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วแต่ ความเชื่อความศรัทธาเพราะว่า เราก็ห้ามกันไม่ได้หรอก สิ่งพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ก็แล้วแต่เนาะทุกคนเนาะก็คือศาสตร์ของไทยเนี่ยส่วนมากจะมีครูบาอาจารย์ หลายๆศาสตร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางการแสดง การไล่ลำการ เรียนวิชาสักเสกเลขยันต์หรือครูว่านครูยา หรือแม้กระทั่งช่างปั้น นะครับก็ต้องมีครูบาอาจารย์ นะครับหรือว่าช่างก่อสร้างหรืออะไรทุกอย่างก็ มีครูบาอาจารย์หมด นะครับ คือของต้องมีครูไง นะครับคือคนไทย จะนับถือกัน นะครับผม ส่วน คนที่เรียนเกี่ยวกับช่างก็จะเป็นครูช่างพระวิษณุอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน อาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่เราก็ได้เห็นภาพที่ดีๆเนาะทุกคนเนาะ ก็ ยินดีกับน้องนุ่นนะครับที่ได้ครอบเศียรพ่อแก่ นะครับ เศียรพ่อแก่ก็คือเศียรปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษี ก็บรมครูนะครับทั้ง108พระองค์ นะครับ ได้ ครอบเศียรก็คือศิลปินลิเกเนี่ยแน่นอนครับเลือดพ่อแก่ นะครับเป็นลูกพ่อแก่ด้วยนะครับมีสายเลือดของพ่อแก่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสริม เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ หน้าที่การงาน เพราะว่าการแสดงลิเกเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งที่คนไทยเนี่ยนะครับ ได้สืบทอดกันมา รุ่นต่อรุ่น นะครับ เดี๋ยวเรารอเนาะนะครับ งานไหว้ครูของศรรักเพชรวิเชียรปีหน้า เดือนไหนนั้นรอก่อนยังไม่รู้คำตอบ แต่ก็รอได้ครับ ปีนี้ก็ไม่เป็นไรครับแมงกะบี้อาจจะไม่ได้ไปของรุ่งฟ้านะครับ อาจจะไม่ได้ไป นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ FC ก็ได้ดูไลฟ์สดนะครับ ยังดีนะ ยิ้มใหญ่ยังไลฟ์ให้ชมนะครับ ไม่งั้นนะเราไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามีอะไรไหมไม่มีเลยครับ แม้แต่คลิปยังไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังโชคดีที่ยังได้ดูไลฟ์ฟรีๆให้ นะครับ ส่วนคืนนี้ไม่ฟรีนะ คนซื้อ ในกลุ่มเท่านั้นที่จะได้ดู ลิเกเรื่องโกมินนะครับ FC ในกลุ่มก็รอรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ